นี่ครับแนะนำจอยที่เราได้ใหม่นะครับ เป็นจอย PC นะครับ PC Notebook เล่น FIFA ออนไลน์ครับ FIFA 22 FIFA 23 นะครับ เล่นได้หมด เกม Steam เกมอะไรทุกอย่างครับเล่นในคอมพิวเตอร์ครับ ใช้จอยตัวนี้เล่นได้ถ้าเชื่อมต่อสัญญาณแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ มันจะเป็นการพัฒนาจากไอตัวนี้นะครับ ตัวรุ่นราคาถูกที่เราเคยมีที่เราขายอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นมีสายใช่ไหมครับ มันก็กลายเป็นเปลี่ยนให้มาเป็นแบบไร้สาย ส่วนวิธีการใช้งานคุณภาพอะไรต่างๆ ก็จะเหมือนตัวเดิมนะครับ ก็มีไฟที่แตกต่างกัน ไฟจะเป็นแบบสีขาวแล้วก็มีตัวหนังสือ ABXY เนี่ยเป็นสี แต่ตัวเนี้ยมันจะปุ่มมันจะเป็นสีนะครับ แล้วก็ตัวจะเป็นสีดำ มันก็จะแตกต่างแค่ตรงนี้ แล้วที่เหลือก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ มีปุ่ม เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเทาให้ดูหรูขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ การใช้งานก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็ถือว่าเป็นจอยราคาถูกอีกตัวหนึ่งที่เอาไปลองใช้กันได้นะครับ แต่ถามว่าคุณภาพมันสู้กับไอตัวเก่าได้ไหม มันสู้กับไอตัวรุ่นที่เป็นกษัตริย์ไม่ได้ที่มันเป็นปุ่มมีไฟเหมือนกัน ไอตัวนั้นที่ขายแพงกว่าก็จะคุณภาพก็จะดีกว่านะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ในราคาเท่ากันก็ยอมรับว่าตัวนี้ดีกว่านะครับมันไม่ปุ่มไม่มีสีนะครับ ตัวนี้จะแน่นกว่าอะไรก็จะดีกว่านี่สำหรับใครที่แบบอยากใช้ปุ่มมีไฟอะไรพวกนี้สั่นได้ ก็พอประมาณกับราคากับคุณภาพก็พอๆกันนะครับสำหรับคนที่แบบอยากใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี2สีเหมือนเดิมครับ มีขาวกับดำแต่สวยที่สุดก็จะเป็นสีขาว สีดำก็จะเป็นมีรอยขนแมวนิดหน่อยครับ ตามคุณภาพของมัน โรงงานนี้มันทำสีดำมาไม่สวยอยู่แล้ว สู้สีขาวไม่ได้ สีขาวจะดูเนียนกว่านะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็สั่งซื้อมากันได้นะครับ